สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ลุงโทนจะพาไป test กล้องอินฟราเรดอยู่ในความมืดสนิทขณะนี้เวลาสามทุ่มครับ เราใช้กล้องสีแดงส่องลงไปในเส้นทางระยะ ห้าร้อย เมตรครับ สายขวาจะเป็นป่าทึบครับ เราส่องขึ้นไปบนต้นไม้ครับ พบเห็นอะไรบางอย่างครับ คล้ายๆนกครับ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้กล้องอินฟราเรดส่องขึ้นไปดูครับ ชัดเจนครับ เป็นนกกระเหว่าตัวใหญ่เบ้อเร่อครับ นี่คือกล้องอินฟราเรดที่ทีมงานลุงโทน modify เสร็จแล้วก็นำมา test ก่อนส่งลูกค้าครับ กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้ชัดเจนครับ วันนี้เราเอากล้องอินฟราเรดมา test เจ็ดตัวครับ กล้องที่เห็นสะพายอยู่นั่นเป็นกล้องของลูกค้าที่สั่งซื้อจากทีมงานลุงโทน เมื่อเรา modify เสร็จแล้วเราก็จะนำมา test ก่อนส่งครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับ บรรยากาศค่ำคืนนี้ เราเดินไปข้างหน้าสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นคลองครับ ส่องลงไปใช้กล้องอินฟราเรดส่องลงไปก็จะเป็นฝูงปลาครับ ธรรมชาติครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆนั่นแหละครับ คลองบริเวณนี้เป็นคลองที่ส่งน้ำครับ ให้ชาวนาได้ทำนาทำนาปรังครับ เป็นคลองธรรมชาติซึ่งในเวลากลางวันจะมองไม่เห็นนะครับ ปลาจะตกใจกลัวครับ ปลาจะออกหากินเวลากลางคืน เราใช้กล้องอินฟราเรดส่องไปก็ชัดเจนเลยครับ สำหรับท่านที่ชอบส่องนกส่องหนูนี่ครับ เราหันไปอีกมุมหนึ่งนะครับ ระยะไกลๆนู่นครับ นกนอนอยู่ ตรงใกล้ๆที่เรายืนเนี่ยมีนกหันหลังให้ นี่คือนกอีกตัวหนึ่งที่อยู่บริเวณใกล้เคียงในระยะ สิบ เมตรครับ กล้องอินฟราเรดสามารถส่องเห็นอย่างชัดเจนครับ เป็นนกกาบบัวตัวเบ้อเร่อครับ ก่อนที่จะได้ภาพชัดๆแบบนี้ครับ ลุงโทนได้สั่งกล้องมาจากต่างประเทศครับ เป็นกล้องใหม่เอี่ยมจากโรงงาน แล้วก็มานำมา modify ใหม่ ซึ่งแสงเดิมในกล้อง แปดร้อย นาโนเมตร เราก็มาเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน นาโนเมตร เพื่อที่ที่จะได้ความคมชัดสูง ส่องได้ไกลครับ เป็นกล้องที่ modify ใหม่ให้มีความคมชัดไกลได้แรงกว่ากล้องเดิม สาม เท่าครับ นี่คือภาพชัดๆครับ จากกล้องที่เรา modify เสร็จแล้วครับ เราจะเดินเข้าป่าพาท่านผู้ชมไปดูข้างในป่านี้มีอะไรอีกเยอะแยะครับ ข้างหน้าจะเป็นคลองซึ่งเราส่องไปเห็นนกครับ วันนี้เป็นวันที่พระจันทร์ เต็มดวงครับ นกสามารถมองเห็นปลาได้ขณะนี้เวลาห้าทุ่ม นกกระยางเดินหาปลา ซึ่งนกก็มีสายตาดีพอสมควรครับเดินหาปลาซิวปลาสร้อยอยู่ กลางวันน่าจะกินไม่อิ่มครับก็เลยมาหากินในเวลาห้าทุ่ม เดินไปเรื่อยๆครับ จิกกินปลาซิว ไม่ทราบว่าอะไรดึงขาครับ นี่คือบรรยากาศธรรมชาติซึ่งกล้องอินฟราเรดสามารถส่องเห็นอย่างชัดเจนครับ ทีมงานลุงโทนส่องนกส่องหนูส่องปลาครับเทศมาถึงเวลา ใกล้จะเช้าแล้วครับ นกกระเหว่าเริ่มส่งเสียงร้อง หาคู่ครับเป็นธรรมชาติของนกกระเหว่าประมาณตีสามตีสี่นกก็จะร้องหาคู่ครับ นี่คือนกกระเหว่าชัดๆครับเรายืนส่องอยู่ในระยะห้าเมตรครับนกมองไม่เห็นคนนะครับ กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถส่องนกส่องหนูได้อย่างชัดเจนแต่ว่านกหนูมองไม่เห็นคนเพราะฉะนั้น นกหนูก็จะอยู่แบบธรรมชาติ ซึ่งเราก็ยืนดูอยู่ใกล้ๆครับ สำหรับท่านที่ชอบส่องนกส่องหนูส่องปลาพลาดไม่ได้ครับทีมงานลุงโทนโมดิฟายเสร็จแล้วก็นำมาเทสก่อนส่งครับ แสงที่เห็นอยู่นั่นเป็นแสงอินฟราเรดครับมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ ท่านที่มีบ่อปลา รีสอร์ทครับ ใช้กล้องอินฟราเรดส่องหาดูผู้บุกรุกได้ อย่างชัดเจนครับนี่คือรุ่นคาดหัวก็มีครับทีมงานลุงโทนมีทุกรุ่นครับมีทั้งหมดสิบสองรุ่นครับ สำหรับท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรดติดต่อลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ